ครับวันนี้ได้รับโอกาสนะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านพงศักดิ์วังเสมอนะครับได้กรุณาเชิญทางกรมการพัฒนาชุมชนนะครับมาพบปะพี่น้องนะครับเครือข่ายหุ้นส่วนการทำงานของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่อง50 ปีที่ผ่านมาเราได้ทำอะไรเพื่อพี่น้องประชาชนมั่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ50 ปีต่อไป เราจะได้ทำอะไรเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะกิจกรรมสำคัญในปีข้างหน้าของเรานะครับกรมการพัฒนาชุมชนจะเน้นในเรื่องการแก้ไขปัญหาความยากจนนะครับครัวเรือนยากจนต่างๆเนี่ยควรจะต้องได้รับการเข้าไปดูแลอย่างจริงจังนะครับเพื่อการลดความเหลื่อมล้ำต่างๆในสังคม ในเรื่องที่2นะครับใน50 ปีต่อไปข้างหน้านะครับหรือ5 ปีต่อไปข้างหน้าของกรมเราเนี่ยนะครับ เราก็จะเน้นการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับด้วยหลักการ3ห่วง2เงื่อนไข นะครับยังเป็นแนวทางสำคัญนะครับที่จะมาใช้สร้างภูมิคุ้มกันให้กับชุมชนนะครับต่อการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจนะครับสังคมในระบบทุนนิยม เรามีความเชื่อมั่นว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทำให้คนไทยคนในชุมชนหมู่บ้านชุมชนมีความสุขยิ่งขึ้นครับ ในเรื่องต่อมานะครับเราก็ที่เราพูดถึงงานในปีหน้าของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยเราจะเน้นการบูรณาการทำงานร่วมกับทุกส่วนของทางราชการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเน้นการใช้ข้อมูลจปท.ใช้ข้อมูลกจช.2 คนะครับในการทำกิจกรรมทำแผนชุมชนแล้วก็ให้ทุกส่วนราชการเนี่ยได้ใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการแก้ไขปัญหาชุมชนด้วยกันนะครับเรามีความเชื่อมั่นว่าถ้าส่วนราชการนะครับได้เข้ามามี ส่วนร่วมหรือร่วมมือกันนะครับการแก้ไขปัญหาการตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนในชุมชนเนี่ยก็จะเป็นไปได้อย่างมีพลังนะครับแล้วก็สร้างสรรค์นะครับในเรื่องต่อมานะครับที่กรมการพัฒนาชุมชนจะเน้นนะฮะในเรื่องนี้ก็เป็นนโยบายสำคัญของทางรัฐบาลนะครับท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยก็คือเรื่องของการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับโดยเฉพาะสินค้าที่เราเรียกว่า OTOP เนี่ยนะครับนโยบายรัฐบาลนี้ให้ค่อนข้างให้ความสำคัญนะครับกับกิจกรรมนี้เป็นอย่างยิ่งกรมการพัฒนาชุมชนเราได้วางนโยบายนะครับที่จะตอบสนองต่อนโยบายเราได้วางการทำงานดีกว่านะครับที่จะตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาลในหลายประการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการพัฒนากลุ่มเครือข่ายผู้ประกอบการนะครับเน้นการใช้ภูมิปัญญานะครับมาพัฒนาสินค้าของผลิตภัณฑ์การสร้างมาตรฐานผลิตภัณฑ์การสร้างช่องทางทางการตลาดเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ผลิตสินค้าเหล่านี้นะครับออกมาเนี่ยสามารถมีช่องทางทางการตลาดที่จะค้าขายได้และสุดท้ายนะครับเราได้วางรากฐานการก้าวสู่ประชาคมอาเซียน 2015 อีกด้วยนะครับนี่ก็เป็นงานสำคัญสำคัญนะครับที่เราจะก้าวเดินไปอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือการที่เราจะเป็น สร้างกองทุนนะฮะหรือส่งเสริมพัฒนากองทุนนะครับการเงินชุมชนต่างๆให้มีธรรมาภิบาลแล้วก็มีความมั่นคงทางการเงินครับนี่ก็เป็นแนวทางหลักๆนะครับใน 5 ปีข้างหน้าตามยุทธศาสตร์กรมที่เราจะดำเนินไปครับเราหวังว่าหรือเชื่อมั่นว่านะครับการดำเนินงานของกรมเนี่ยก็จะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องเครือข่ายภาคประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านชุมชนเมืองกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตผู้นำอช อาสาพัฒนาชุมชนนะครับกลุ่มเครือข่ายโอท็อปนะครับผู้นำสตรีกพสตกพสอต่างๆนะครับเราจะได้ร่วมมือกันทำงานนะครับเพื่อประโยชน์สุขของคนในชุมชนครับ
ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
รักเสมือนญาติ
รักแผ่นพื้นดิน
รักในหากิน
พระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง เอาเรี่ยวแรงงานลงหว่านดินหากินเป็นสุข
หากินเป็นสุข
เราบุกเราทำไม่รำไรสร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า